สันติ พุทธังโหม ธัมมังโหม สังฆังล้อม อันตรายาวินาศสันติ พุทธังโหม ธัมมังโหม สังฆังล้อม อันตรายาวินาศสันติ กราบเท้าวีรสตรีศรีโคราช ผู้ประกาศศักดิ์ศรีสตรีสยาม ท้าวสุรนารี เรื่องชื่อระบือนาม ทั่วเขตคามสดุดีวีรกรรม พุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบเก้า ครั้งนั้นเจ้าอนุวงศ์คิดเหหัน ก่อกบฏทรยศเข้าฟาดฟัน เจ้าเวียงจันทร์ยึดโคราชบ้านเมืองเรา คุณย่าโมใช้อุบายเข้าหลอกล่อ ต้มสุราพเนาพนอ ล่อพวกเขา สบโอกาสเข็นฆ่าขณะเมา กองทัพลาวแต่พ่ายตายเกลื่อนกอง วีรกรรมหาญกล้าที่ย่าสร้าง ทุ่งสำริดตำนานความหม่นหมอง สิ้นนางสาวบุญเหลือน้ำตานอง พร้อมเผ่าผองวีรชน หม่นหมองใจ สดุดีวีรกรรมทุ่งสำริด ด้วยดวงจิตรำลึก ทุกสมัย วีรกรรมยังสถิตในจิตใจ ชาวโคราชนบไหว้ สดุดี
ค่ะสำหรับเพลงที่ใช้รำบวงสรวงในปีนี้นะคะสามเพลงด้วยกันนะคะเพลงที่หนึ่งเพลงสดุดีสองย่าเพลงที่สองรำโทนห้าร้อยห้าสิบห้าร้อยห้าสิบห้าปีเมืองโคราชเพลงที่สามบวงสรวงสดุดีท้าวสุรนารี ควบคุมการฝึกซ้อมโดยคุณครูชวีวันคุณครูจำลองนิรติกรกุลคณะกรรมการอนุสรณ์สถานวีรกรรมทุ่งสำริดและอำนวยการฝึกโดยท่านนายกธวัชชัยนิยมไร่นายกองค์การบริหารส่วนตำบลสำริดค่ะ
ณโอกาสนี้ ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธี ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ รับชมการรำบวงสรวง ท่านท้าวสุรนารีณอนุสรณ์สถานวีรกรรมทุ่งสำริดแห่งนี้ ได้ณบัดนี้
ค่ะเรียนเชิญค่ะ
พุทธังโหม ธัมมังโหม สังฆังล้อม อันตรายาวินาศสันติ กราบคุณย่า ขอบารมีวีรสตรีของชาติ แผ่อำนาจ เรืองรอง ผ่องไสว คือมิ่งขวัญ เมืองโคราช ประกาศชัย ศูนย์รวมใจ ของทุกคน วิมลบุญ เหล่าสตรี รำบวงสรวง ปวงลูกหลาน ย่าปกบ้าน คุ้มครองเมือง นับเนื่องหนุน ขอคุณย่า ประทานพร บวรคุณ อุดมบุญ ในทุกสิ่ง ยิ่งนานเทิน
สิบนิ้วพนมก้มวันทา วีรสตรีผู้กล้าแม่ย่าโม ท่านสู้กอบกู้เมืองโคราช นำชัยคืนชาติไทยชัย โย อีกท่านพีชีพเพื่อคนไทย ประวัติศาสตร์จารึกไว้ บุญเหลือ ที่ทุ่งสำริดถิ่นโคราชข้าศึกขยาตายเป็น เบือ ชัยยา ชัยยาชัยยาชัยยา ชัยยา ชัยยาชัยยาชัยยา ต้องกราบยาโมละโค สามทีก้มกราบย่าโมละโคราชสามทีกราบวีรสตรีที่กล้าหาญชาญชัยท่านออกอุบายข้าศึกตายใจสนิท ที่ทุ่งสำริดประกาศศักดิ์ศรีชาวไทย ชาวไทย ลูกน้อมลำลึกถึงความดีของย่า ลูกน้อมลำลึกถึงความดีของย่ากราบถวายบูชาด้วยดอกไม้มาลัย ชัยยา ชัยยาชัยยาชัยยา ในช่วงมีนาสามถึงห้าทุกปี ในช่วงมีนาสามถึงห้าทุกปีชาวบ้านสำริดทั้งสี่ได้ร่วมแรงร่วมใจร่วมกันจัดงานถวายสดุดีทุ่งสำริดถิ่นนี้ให้อยู่ดีมีชัยเพื่อรำลึกถึงวีรสตรีเพื่อรำลึกถึงวีรสตรีท้าวสุรนารีกับแม่บุญเหลือเรื่อยไป เรื่อยไป ขอดวงวิญญาณแม่จงคุ้มบ้านขอดวงวิญญาณแม่จงคุ้มบ้านอย่าได้มีภัยพานพี่น้องของไทย ชัยยา ชัยยาชัยยาชัยยา เชิญกราบบูชาอนุสรณ์สถานเชิญกราบบูชาอนุสรณ์สถานเขตบ้านสำริดหมู่หนึ่งอำเภอพิมายอยู่ห่างจังหวัดนครราชสีมายี่สิบหกกิโลกว่าทางหมายเลขสองนั่นไงสภาพโดยรอบมีทุ่งนาลำห้วยสภาพโดยรอบมีทุ่งนาลำห้วยมองดูสดสวยห้วยตรงห้วยอยู่ไม่ไกล ชัยยา ชัยยาชัยยาชัยยา มาเยือนโคราชอย่าลืมแวะกราบแม่ย่า มาเยือนโคราชอย่าลืมแวะกราบแม่ย่าวีรสตรีผู้กล้าคือท้าวสุรนารีเชิญกราบขอพรอนุสรณ์สถานผู้พลีชีพเพื่อบ้านคือแม่บุญเหลืออย่ารอรี อย่ารอรี ขอดวงวิญญาณ ขอดวงวิญญาณแม่ย่าจ รับรู้ขอดวงวิญญาณแม่ย่าจงรับรู้ชาวไทยทุกหมู่เหล่าน้องสดุดี ชัยยา ชัยยาชัยยาชัยยา ชัยยา ชัยยาชัยยาชัยยา
รายรำเฉลิมฉลองนักขรา ราชสีมาครบห้าร้อยห้าสิบห้าปี ยกฐานะเมืองลือเรื่องปัตตภีเมื่อวันเสาร์ที่สิบแปดมีนาคมพศสองพันสิบเอ็ดตั้งเมืองแล้วเสร็จสวยน่าพิรม พระบรมไตรโลกนาถชื่นชมดินแดนอุดมแห่งแผ่นดิน ตกพศสองพันสองร้อยสิบเจ็ดพระนารายณ์ปิ่นเพชรยอดมากษัตริย์ไทย ย้ายเมืองเดิมไม่สร้างขึ้นมาใหม่ขอบเขตพันไรในปัจจุบัน ราชสีมาสง่าสวยสมรุ่งเรืองพิรมสุขเกษมสำราญคุ้มยาโมคุ้มครองชีวันดุจแดนสวรรค์เชิดชันเรื่องรอง โคราชเป็นประตูสู่อีสานรุ่งเรืองโอฬารในแผ่นดินทองงามประเทืองผู้เฟื่องเนืองน้องเกษมสุขสมปองเกลือกองธานี ประชากรมากที่สุดในอีสานโคราชงามตระการแสนสุขเปรมปรี ใครได้มาเยี่ยมจะอบอุ่นชีวีตรึงจิตหรือดีมากมิตรไมตรีสถาวร ปักธงชัยผ้าไหมงามที่สุดดินแดนของพุทธเกริกก้องนคร มีโคราชรถเลิศขจรแสนประภัสสรชิมชื่นชีวี ปราสาทพิมายยิ่งใหญ่ในสยามเรื่องชื่อลือนามทั่วทั้งธานี ดินด่านเกวียนเกลือก้องปัตภีงามเฉิดชวีลายหลากสี วิไล เขาใหญ่แหล่งมรดกโลกนับว่าเป็นโชคถ้าได้ขึ้นไป ฝูงสัตว์นานาพฤกษาสวัยล้วนแต่สูงใหญ่พาใจเบิกบานไม่กลายเป็นหินที่โปรกเดือนห้าหนึ่งเดียวในลาพาให้สำราญหลายล้านปีเลิศล้นโนลานแดนอลังการช่ำชื่นบวร เมกะโปรเจกต์ราชสีมาจะพัฒนาเมืองเลิศล้ำขจร งามสง่าสมเป็นมหานคร ประภัสสรจรัสฟ้าเมืองไทย โครงการรถไฟความเร็ว รุ่งเรืองวิไล เทคโนโลยีโคราชนี้ก้าวไกลโออาอำไพนครราชสีมา ทางหลวงพิเศษเริ่มต้นจากบางปะอินสะดวกโยธินไปทั่วทั้งปารา การค้าขายจะยิ่งใหญ่ในโลกาเชิดหน้าชูตาของแคว้นแดนไทย เชื่อมสัมพันธ์ถึงเมืองเสฉวนไทยจีนล้วนๆผูกสัมพันธ์สายใหญ่ ศูนย์รวมสินค้าส่งไปขายแดนไกลเงินทองหลั่งไหล ในปัตตภี ยูเนสโกเขาจะโชว์ประกาศยกย่องโคราชที่เรามีของดี สุดล้ำค่าคืออุทยานธรณีจีโอภาเชทวีปัตตภียบวรเศรษฐกิจเราจะรู้ผู้เฟือง รุ่งเรืองเลิศล้ำขจร งามสง่ามหานครเอกอมรเมืองนครราชสี โอ เอ เมืองนครราชสีมา สถาปนาครบห้าร้อยห้าสิบห้าปี รุ่งเรืองสี สุขสวัสดิ์ที่พัฒนามงคล คุณยาโมดลคุ้มควันกล้า เริกอาคราวสุภพล ยึดเหนี่ยวจิตใจคนสมานสมัคร วันนี้ ชาวโคราชพร้อมพระสดุดี จิต เปรมปรีรวมรำบวงสรวง รวมใจทุกดวงถวายท่านท้าว สุร นา รี